เฮ้อชีวิตลุงมันมีแต่เรื่องเครียดๆบัดเดี๋ยวนี้เมียลุงมันจะยื่นคำขาด ขอเลิกกับลุง ละกันเลยอยู่คนตี้คนต่างตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มันก็เป็นความผิดของลุงนั่นแหละที่ลุงไปมีกิ๊ก แต่ลุงก็บ่เคยปิดบังนะลุงก็บอกตลอด เวลาเมียลุงถามว่าหยังปิกดึก ลุงก็บอกว่ามีธุระนิดหน่อย บางวันลุงก็บอกว่าบ่ได้ปิกเนอไปสัมมนานิดหน่อย บางวันลุงก็บอกว่าเจ้านายมาต้องดูแลเจ้านายนิดหน่อย ลุงก็บอกแล้วลูกก็กิ๊กลุงอ่ะมันชื่ออีนิดกับอีหน่อยไง เมียลุงมันก็บ่ฮู้เรื่อง มาแต่ว่านี่มันลักดูโทรศัพท์ลุงมันอ่านเฟซอ่านไลน์ลุงมันเงียบได้ว่าลุงมีกิ๊กชื่ออีนิดกับอีหน่อย มันก็เลยยื่นคำขาด ขอละกับลุง โอเคกา ละก็ละเลิกก็เลิก แต่จะต้องแบ่งสมบัติกันเมียลุงตกลงที่จะแบ่งสมบัติกับลุงบ้าน บ้านหลังหนึ่งจะต้องแบ่งกัน ได้ เมียลุงบอกว่าเมียลุงจะเอาหลังคา ลุงเอาเสา ฝาบ้านแบ่งกันคนเกิง เมียลุงบอกว่าให้ลุงไปเตเอาบ้านภายในเจ็ดวัน ห้ามเตหลังคามันลงโด ห้ามเตหลังคามันคือลุงเตเอาเสาไป ถ้าหลังคามันแตกแม้แต่แผ่นเดียว มันจะปรับลุง แผ่นละพันบาทโอ้ แล้วก็ให้เวลาลุงภายในเจ็ดวันถ้าลุงบอกไปเตนะ ถือว่าบ้านหลังนั่นเป็นของมันไปเลยถือว่าลุงผิดสัญญา เอ๊แล้วลุงอย่างใหญ่ๆเนี่ยเตโดยบ่ฮื้อเตหลังคาแล้วบ่ฮื้อกระเบื้องแตกแม้แต่แผ่นเดียว ปวดหัว คนเฮาน่ะยามฮักกันน้ำขมอะหยังก็ น้ำผักน้ำต้มผักยังว่าขมอีกอะอย่างหัวขมๆน่ะ ยังกินด้วยกันได้ ยามจะเลิกจะลากันไข่แผงเดียวยังจะแบ่งกันแน่ ไข่มันก็จะแบ่งนะ บอกลุงว่าไข่มีหั่นแผงหนึ่งแบ่งกันเลย มันจะเอาเปลือกไข่ แล้วมันให้ลุงเอาไข่เอาตังในไข่อะไข่ขาวไข่แดงไป คือเวลาลุงสามวัน แต่มีข้อแม้ว่าห้ามฮื้อเปลือกไข่แตกคือเปลือกไข่เป็นแกนอยู่ยังเก่า คือลุงเอาไข่ขาวไข่แดงออกไปโวยๆสามวันถ้าลุงมาเอาถือว่าไข่นั่นเป็นของมันทั้งหมดดอ เอ๊มาเล่นกันจะอี้เนาะคนเฮา ขนาดทีวีมันบอกว่าจะแบ่งกัน แบ่งอย่างยุติธรรม เมียลุงจะเอาทีวีแล้วเอารีโมทให้ลุงเอ๊ะ ลุงได้รีโมท เมียลุงได้ทีวีมันยุติธรรมแล้วแม่นก็ เออปวดหัวเนาะ เออที่ดินก็จะแบ่งกัน ที่ดินนะเมียลุงบอกว่าแบ่งกันอย่างยุติธรรมไปเลย เมียลุงจะเอาใบโฉนดแล้วคือลุงเอาที่ดิน มันยุติธรรมกว่าหา เออปวดหัวเนาะเออรถก็จะแบ่งกันนะรถนะ รถมีห้านสองกัน รถเก่าหกโลกอายุจะเป็นสามสิบปีละแล้วก็กับรถใหม่ซื้อได้สองเดือน เมียลุงจะเอารถใหม่แล้วเอารถเก่าให้ลุง เมียลุงบอกว่าที่เลือกเอารถใหม่ไปนะก็เพราะว่าเป็นห่วงลุง ลุงเป็นคนขับรถโวยเป็นคนบ่โอนรับ เวลาลุงขี่รถใหม่เป็นห่วงลุง กลัวว่าลุงจะหลับในเพราะว่ารถใหม่มันนิ่ม คือลุงขี่รถเก่าน่าดีที่สุดรถเก่ามันดังคลกคลักคลกคลักรับรองลุงถึงบ่หลับในเมียลุงบอกว่าอี้เพราะเป็นห่วงลุงเมียเลยเอารถใหม่ไปแล้วก็เอารถเก่าให้ลุง เอ๊ะ มันยุติธรรมละแม่นก็ขอถามหมู่เฮาหน่อยเหรอ เอ๊ะลุงจะไปปรึกษาไผดีน่ะไปปรึกษาบะแก้วโวก็ถ้าจะไปเป็นเรื่องแต่ ติดใจเนาะยุคโควิดกิ๊กก็หนีละเมียก็จะละโอ้อย่ามากายโทษ